มีเงินเยอะๆครับ สวัสดีครับ
ขออวยพรให้ Eros Suana นะครับของพี่แดนนี่ครับเจริญรุ่งเรือง
ขอให้พี่แดนนี่เอ่อกิจการ รุ่งเรืองขึ้นเรื่อยๆนะครับรวยๆ แล้วก็จะได้ใจดีกับน้องๆไปเรื่อยๆครับ ขอให้โชคดีนะครับ
ครับอ่าก็ดีใจด้วยนะครับพี่ชายแล้วก็เอ่อยังไงปาก็ขอให้มีความสุขมากๆนะครับ แล้วก็ที่สำคัญยังจริงๆแล้วงงเหมือนกันไม่เคยมาที่นี่เหมือนกันนะครับ ก็ขับรถตามมาสุดฤทธิ์เหมือนกัน แล้วก็ถ้าไงก็ขอให้พี่ร่ำรวยร่ำรวยนะครับ แล้วก็อ่างานวันนี้นี่ก็คงเป็นเป็นปกติแล้ว เพราะว่าพี่ก็มีธุรกิจใหญ่โตแต่ว่าปาขอให้แบบว่า ใหญ่กว่านี้ขึ้นขึ้นนะครับ แล้วก็มีความสุขมากๆทั้งชีวิตคู่แล้วก็อ่าสุขภาพร่างกายครับขอบคุณครับ
ทองไหลมาเทมาค่ะ
ครับวันนี้ก็วัน Grand Opening นะครับ Eros นะครับ ก็ของพี่แดนนี่ก็ขอให้พี่แดนนี่ รวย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 นะครับ แล้วก็มีความสุขมากๆ กับสิ่งที่ทำกับธุรกิจที่ทำขอให้ The Beach Group มีแต่ความสุขความเจริญมีแต่สิ่งดีๆ ขอให้อยู่คู่วงการเราตลอดไป ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ก็เป็นตัวแทนของสวิง หรือตอนนี้เปลี่ยนเป็นมูลนิธิสวิงแล้วนะคะ ก็ดีลูกขอร่วมดีใจกับพี่แดนนี่ด้วยละกัน ขอให้ทุกๆกิจการของพี่แดนนี่ เจริญรุ่งเรืองต่อๆไปขอบคุณค่ะ
เป็นวันฉลองร้านของพี่แดนนี่นะครับ วันนี้ก็ขอให้อ่ากิจการรุ่งเรืองนะครับ แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างก็ขอให้เฮงๆครับสวัสดีครับ
ขอให้กิจการอีรอสทำมาค้าขึ้น โชคดีเฮงๆๆครับ
ขอให้อีรอสประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองคนมากมายเข้ามาทุกวันไม่ขาดสายครับ
ก็ขอให้กิจการของ Eros ประสบความสำเร็จลูกค้าเยอะๆ แล้วก็รวยๆนะครับ
ก็ขอให้กิจการใหม่ของพี่เจนนี่นะคะ มีเอ่อลูกค้าเข้ามาใช้บริการเยอะๆ แล้วก็ขอให้กิจการเจริญรุ่งเรืองค่ะ ให้มีคนเที่ยวเยอะๆนะคะ
ก็เหมือนกันละค่ะก็ขอกิจการของคุณแดนนี่เจริญรุ่งเรืองอีรอสอยู่คู่กับชาวเราเสมอไปเงินทองไหลมาเทมา รุ่งเรืองตลอดไปนะคะแดนนี่เพื่อนรักค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่แดนนี่นะคะ แล้วก็อ่าพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกคนนะคะ นกยลดาค่ะ
ค่ะ เกตอ่าทิติค่ะ
ค่ะ จากกลุ่มผู้หญิงข้ามเพศนะคะ แล้วก็แต่วันนี้มาในฐานะลูกสาวคุณแม่ค่ะ <laughs> ก็
เปลี่ยนไปมากเลยเนาะ
ยังไงคะ
ดูสุขภาพดีสดใส
เป็นยังไง
น้ำหนักลงไปสิบกิโล
โอ้โห มันไม่ใช่แค่น้ำหนักสิ เธอเอาแตงโมของเธอออกไปแล้วค่ะ
ใช่ไหม
เหลือแค่เพื่อนที่ชื่อเพื่อนสนิทที่ชื่อแตงโมค่ะคุณแม่แตงโมนั่นเอง แต่แตงโมส่วนตัวที่อยู่ตรงท้องเนี่ยหายไปแล้วค่ะอืมนะคะก็ยินดีกับคุณแม่ด้วยนะคะ
ค่ะ
ในเรื่องของสุขภาพก็ดีขึ้นนะคะอ่าส่วนธุรกิจนะคะ อันนี้ก็ก็เป็นแค่เศษเสี้ยวธุรกิจของคุณแม่เท่านั้นเองนะคะ ยังไงก็ตามถึงจะเป็นเศษเสี้ยวจะยังไงก็ตามเนี่ยก็ขอให้เสี้ยวนี้ละค่ะ ได้ทำเงินให้กับคุณแม่เยอะๆมีเฮงๆคนเข้าอีรอสเยอะๆนะคะ แล้วก็ขอให้อ่าเจริญรุ่งเรืองในเรื่องอื่น ๆ ด้วยเสี้ยวอื่นๆด้วยนะคะ ก็อ่ายินดีด้วยกับคุณแแม่ค่ะ แล้วก็ลูกทั้งสองคนก็
ก็
ยินดีที่จะรับใช้คุณแม่ค่ะ ยินดีด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ ก็วันนี้ก็เป็นหนึ่งงานนะคะ ที่ได้รับเกียรติเป็นพิธีกรแล้วก็จัดอีเวนต์ทั้งงานเลยสำหรับ The Beach นะคะ ก็วันนี้เป็นงานเปิดตัวอีกที่หนึ่งของเอ่อของพี่เดนนี่ก็คือเป็นซาวน่าอีกหนึ่งที่ที่ปรับปรุงใหม่ก็คือเปลี่ยนชื่อจากเกสรซาวน่าเป็นอีลอซาวน่านะคะ ก็ตั้งแต่ตอนแรกถึงปัจจุบันตอนนี้กิจการก็เริ่มดีขึ้นมาเรื่อยๆจากลูกค้า สามสิบ คน ก็กลับกลายเป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ถึง สองร้อย คน ก็ในฐานะที่เป็นลูกสาวแล้วก็ช่วยงานมาตลอดตั้งแต่เปิดร้านถึงตอนนี้นะคะ ก็ขออวยพรให้คุณแม่มีลูกค้าตั้งแต่ สองร้อย คนถึง ห้าร้อย คนไปทุกวัน แล้วก็ขอให้กิจการเจริญรุ่งเรือง ขอให้กิจการต่อไปที่จะทำเอ่อเจริญก้าวหน้า และขอให้รวยขอให้รวยตลอดไป แล้วหนูก็จะอยู่เคียงข้างคุณแม่ตลอดไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอให้อีลอสนะครับ มีแขกเข้ามาเยอะๆ มากๆ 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 ขอบคุณครับ
ในโอกาสที่พี่แดนนี่นะครับเปิดอีรอสซาวน่าใหม่นะครับผมสิทธิพัฒน์เฉลิมยศจากรายการสามเหลี่ยมมุมเฉียบทางไทย พี บี เอส นะครับก็ขอแสดงความยินดีกับพี่แดนนี่ด้วยนะครับขอให้สถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ของพวกเราแล้วก็ให้พวกเราใช้นะครับอย่างมีความสุขตลอดไปครับขอบคุณครับ
ขอแสดงความยินดีกับพี่แดนนี่ด้วยนะครับ ก็รู้จักพี่แดนนี่มานานแล้ว เออขอให้อีลอสซาวน่าอยู่คู่กับพวกเราไปนานๆ แล้วก็กิจการเจริญก้าวหน้ายิ่งๆขึ้นไปครับ คุณครับ
ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะขอแสดงความยินดีกับ The Breeze Group นะคะ ซึ่ง The Breeze Group ก็มีกิจการเกิดขึ้นมาอีกหนึ่งกิจการนะคะ ชื่อ Eros หวังว่า Eros ก็คงเป็นธุรกิจซาวน่าที่ประสบความสำเร็จนะคะอ่าเป็นชั้นนำของเมืองไทยนะคะ ขอให้คุณแดนนี่มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองนะคะ แล้วก็ทุกคนต้องรู้จักคำว่า Eros ค่ะ
นี่เป็นวันคล้ายวันเปิดร้านของ อีลอสนะครับ ขอให้พี่แดนนี่จงมีแต่ความ เจริญรุ่งรุ่งขึ้นนะครับขอบคุณครับ
วันนี้ก็เป็นวันดีอีกหนึ่งวันนะครับ ขอแสดงความยินดีกับคุณดันนี่นะครับ ซึ่งเป็นเพื่อนรักที่สุดนะครับ เออขอแสดงความยินดี เอ่อเป็นอย่างเป็นทางการนะครับค่ำคืนนี้เป็นวันพิเศษสำหรับเอ่อเพื่อนคนนี้มาก แล้วก็เอ่อทุกคนขอขอบคุณทุกคนที่มาในในค่ำคืนนี้ด้วยนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็เอ่อมีอะไรเราก็ยังปรึกษายังคุยกันได้เหมือนเดิม แล้วก็ที่สำคัญที่สุดเอ่อขอให้แขกทุกคนที่มาค่ำคืนนี้นะมีความสุขกลับไปจนอย่างจนอย่างไม่น่าเชื่อเลยครับ
กิจการใหม่พี่แดนนี่นะครับ ก็มีกิจการทุกกิจการน้องก็จะมาอวยพรพี่แดนนี่อย่างนี้ทุกกิจการนะครับ อย่าเพิ่งเบื่อนะพี่เดี๋ยวจะมีกิจการต่อๆไปที่จะมาอวยพรอีกเรื่อยๆครับขอให้กิจการเจริญรุ่งเรืองครับขอบคุณครับ
ในฐานะของเป็นเป็นผู้บริหารร้านแซดทูบาร์นะฮะก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะฮะที่ได้มาร่วมอวยพรวันเปิด ซาวน่าแห่งใหม่ของชาวเรานะครับ ก็คืออีลอสซาวน่านะฮะก็ขอให้กิจการรุ่งเรืองนะครับ แล้วก็มีลูกค้ามาเที่ยวเยอะๆ แล้วหนึ่งในนั้นก็คือตัวผมเองก็จะมาเยี่ยมเยียนบ่อยๆนะฮะซึ่งเป็นคนที่ชอบอยู่แล้วของซาวน่าก็ขอให้พี่แดนนี่รวยๆครับรวยๆแล้วก็อย่าลืมแวะเยี่ยมเยียนร้านแซดทูบาร์บ้างแล้วกันนะครับผมขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ อ่าในนามของแอสซิส ก็ขอให้อีลอสนะครับมีลูกค้าเยอะๆ แน่นๆ นะครับ แล้วก็ขอให้ตัวพี่เจนนี่เองสุขภาพแข็งแรงนะครับ ขอให้มีความสุขทุกๆวันนะครับ
อวยพรหมดแล้วครับ ผมก็อยากให้อีลอสรวยๆ แล้วก็มีลูกค้าเยอะๆแล้วกันครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีแขกทุกๆคนนะฮะ อันนี้ก็เป็นกิจการอีกอันหนึ่งของ The Beach Group นะ เกือบสาขาที่ ยี่สิบ แล้วนะคะ Eros Sauna Eros แปลว่าความรักความใคร่ดูดดื่มชนิดรุนแรงฮะพี่ตั้งใจทำซาวน่าอันนี้ให้ดีที่สุดสำหรับเรียกว่าสำหรับพวกชาวเราทั้งหมดอีกครั้งหนึ่ง ด้วยแรงกายแรงใจทั้งหมด แล้ววันนี้เป็นวัน Grand Opening วันเปิดตัวอย่างเป็นทางการ ขอบคุณลูกค้าทุกท่าน ขอบคุณแขก วี ไอ พี ผู้หลักผู้ใหญ่พี่น้องทุกท่านเลยนะครับ ว่าให้ให้ความร่วมมือกันมาอย่างคับคั่งแน่นหนามากพอสมควรนะฮะขาดตกบกพร่องประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วย แต่สิ่งสำคัญที่สุดเราไม่เคยทำอะไรให้ทุกท่านผิดหวังเลยในนามของ The Beach Group ที่นี่คือ Eros Sauna หนึ่งในกิจการของ The Beach Group ที่ทุกคนเข้าใจดีนะครับว่าเราทำเพื่อคุณจริงๆ ขอบคุณมาก ขอบคุณจริงๆครับ
Destination unknown, known, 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 known. I left my job, my boss, my car, and my home. I'm leaving for a destination I still don't know. Somewhere nobody must have duties at all. And if you like this, you can follow me. So let's go. Follow me and let's go to the place where we belong and leave our troubles at home. Come with me. We can go to a paradise of love and joy, a destination unknown. Now I won't feel those heavy shoulders no more. My life got better, now I finally enjoy. Yes, all the people wanna come here and so come on and join us, you can do that now. Let's go. Follow me and let's go to the place where we belong and leave our troubles at home. Come with me, we can go to a paradise of love and joy, a destination unknown, known, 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 unknown.